สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกๆคนค่ะ พบกับคุณครูวาสนานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องวัสดุในชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ก่อนทำแบบทดสอบนะคะ เด็กๆนำสมุดและดินสอขึ้นมา เพื่อเขียนคำตอบว่าแต่ละข้อตอบอะไร เมื่อจบแบบทดสอบ 10 ข้อแล้ว ส่งคำตอบให้คุณครูทราบด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่า เสื้อกันฝนควรทำจากวัสดุชนิดใดเหมาะสมที่สุด เสื้อกันฝนควรทำจากวัสดุชนิดใดเหมาะสมที่สุด 1. ยาง 2. กระดาษ 3. พลาสติก ไปต่อข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ถามว่า ข้อใดเกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมรวมกัน ข้อใดเกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมรวมกัน 1. พัดลม 2. ขนมชั้น 3. แก้วน้ำพลาสติก ไปต่อข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ถามว่า ข้อใดไม่ใช่การใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำ ข้อใดไม่ใช่การใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำ 1. เสื้อกันฝน 2. ผ้ากันเปื้อน 3. เสื้อกันหนาว ทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ข้อใดไม่ใช่การใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำ 1. เสื้อกันฝน 2. ผ้ากันเปื้อน 3. เสื้อกันหนาวค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดไม่ได้เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมรวมกัน ข้อใดไม่ได้เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมรวมกัน 1. เจลลี่ 2. จักรยาน 3. ขนมหม้อแกง ทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ข้อใดไม่ได้เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมรวมกัน 1. เจลลี่ 2. จักรยาน 3. ขนมหม้อแกง ข้อที่ 5 ค่ะ วัสดุข้อใดไม่สามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุข้อใดไม่สามารถดูดซับน้ำได้ 1. ผ้าเช็ดตัว 2. กระดาษชำระ 3. แผ่นยาง ไปต่อกันข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 ถามว่าสิ่งใดที่ทำจากโลหะ สิ่งใดที่ทำจากโลหะ 1 หม้อ 2 ยางลบ 3 เชือก ข้อที่ 7 ค่ะ วัสดุชนิดใดใช้ทำด้ามจับกระทะ วัสดุชนิดใดใช้ทำด้ามจับกระทะ 1 ไม้ 2 โลหะ 3 ยาง ข้อที่ 8 นักเรียนจะเลือกวัสดุชนิดใดในการประดิษฐ์ร่ม นักเรียนจะเลือกวัสดุชนิดใดในการประดิษฐ์ร่ม 1 พลาสติก 2 กระดาษ 3 ผ้า ทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ นักเรียนจะเลือกวัสดุชนิดใดในการประดิษฐ์ร่ม 1 พลาสติก 2 กระดาษ 3 ผ้า ร่มเนี่ยควรที่จะใช้อะไรเอ่ย ไปต่อข้อ 9 เลยค่ะ มาถึงข้อ 9 แล้วนะคะ ข้อ 9 ถามว่าของใช้ดังภาพควรทำจากวัสดุชนิดใด ของใช้ดังภาพควรทำจากวัสดุชนิดใด ข้อ 1 ผ้า 2 ยาง 3 พลาสติก ไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายกันเลย มาถึงข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 ถามว่าการเลือกวัสดุมาใช้ทำสิ่งต่างๆ ต้องพิจารณาจากสิ่งใดเป็นอันดับแรก การเลือกวัสดุมาใช้ทำสิ่งต่างๆ ต้องพิจารณาจากสิ่งใดเป็นอันดับแรก 1. ราคาของวัสดุ 2. สมบัติของวัสดุ 3. ขนาดของวัสดุ ทวนอีกครั้งค่ะ การเลือกวัสดุมาใช้ทำสิ่งต่างๆ ต้องพิจารณาจากสิ่งใดเป็นอันดับแรก 1. ราคาของวัสดุ 2. สมบัติของวัสดุ และข้อ 3 ขนาดของวัสดุ จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ